สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เจ้าไม่ถือสาใช่ไหม ใบหน้าของหัวกังมีหนวดเคราเต็มไปหมดหน้าตาอัปลักษณ์มากแต่กลับมีความสามารถถึงขั้นปฐพีความเร็วก็เร็วจนน่าตกใจพริบตาเดียวก็พุ่งไปที่หน้าของจื่อซีนิ้วทั้งห้ากลายเป็นกรงเล็บสะบัดไปในอากาศตะปบไปที่หน้าอกของจื่อซี สีหน้าของจื่อซีเปลี่ยนไปแล้วรีบใช้เพลงกระบี่ประหลาดอันหนึ่งออกมาด้านหน้าของนางมีเงากระบี่ปรากฏขึ้นแปดเงาแบ่งออกเป็นแปดทิศทางแล้วแทงไปที่หัวกัง ในโจรลึกลับชื่อคงจื่อซีเองก็ได้รับของล้ำค่าตอนนี้ฝึกฝนมาจนถึงขั้นลึกลับระดับสูงสุดแล้วแต่ว่าบาดแผลบนร่างของนางทำให้ความเร็วในการออกกระบี่ช้าลงไปมากแล้วกลายมาเป็นจุดอ่อน แผงกระบี่ของเจ้าล้วนเป็นแค่ภาพลวงตาพอมาอยู่ต่อหน้าคนที่มีความสามารถจริงๆก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร <laughs> หัวกังหัวเราะออกมาแล้วนิ้วทั้งห้าก็มีลมปราณหุ้มเอาไว้ทำให้มีประกายแสงสีทองออกมาราวกับเป็นถุงมือคู่หนึ่ง ฟลุป เขาใช้กรงเล็บโจมตีออกไปทำให้กระบี่ที่จือซีใช้ออกมาแตกสลายไปหมดกรงเล็บของเขาตะปบผ่านเอวของจือซีไปแล้วฉีกเสื้อจนขาดมีเสียงแควกดังออกมาผิวบริเวณเอวไปจนถึงด้านล่างอกซ้ายของจือซีเผยออกมาส่วนเว้าส่วนโค้งและผิวขาวราวกับหิมะ ทำเอาทั้งสามคนที่เพิ่งจะออกจากคุกนรกลาวามองตาค้างไปและแววตาก็ลุกเป็นไฟ จือซียื่นมือออกมาบังที่หน้าอกเพื่อปิดบังร่างของนางเอาไว้ หัวกังจับไปที่เสื้อที่ขาดไปกว่าครึ่งของจือซีแล้วเอามาดมที่จมูกจากนั้นก็แสดงอารมณ์เหมือนกับคนมัวเมาออกมาแล้วกล่าวว่าช่างหอมจริงๆตายซะ ท่าที่หนึ่งพิฆาตเซียนจือซีแสดงกระบวนท่ากระบี่กระบวนท่าหนึ่งของเพลงกระบี่ข้าวิญญาณระดับต่ำออกมา กระบี่ดูดสายฟ้าแทงไปในอากาศแล้วเล็งไปที่หัวใจของหัวกัง ปากของหัวกังยกขึ้นแล้วแสดงรอยยิ้มที่ดูมีเล่ห์เหลี่ยมออกมาจากนั้นก็พุ่งออกไปด้านหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อหลบกระบี่ของจือซี จากนั้นก็ใช้นิ้วมือจี้ไปที่คอเลี้ยวของจือซีเพื่อสกัดจุดชีพจรของจือซีเอาไว้ จากนั้นก็ลงมือส่งลมปราณออกไปอีกเจ็ดสายเพื่อสกัดจุดชีพจรอื่นอีกเจ็ดจุดบนร่างของจือซี จือซีถือกระบี่แล้วนิ่งชะงักไปเหมือนกับก้อนหิน คนสวยข้ารู้ว่าในปากเจ้ามียาพิษอยู่หากว่าถูกจับได้ก็จะรีบกัดยาพิษฆ่าตัวตายทันทีแต่ว่าตอนนี้ชีพจรข้างล่างของเจ้าถูกปิดผนึกไว้หมดแล้ว เจ้ายังสามารถกัดยาพิษได้อีกเหรอ <laughs> มองไปที่ร่างอรชรของจือซีร่างทั้งร่างของหัวกังก็สั่นสะท้านขึ้นมาแววตาก็เหมือนมีเปลวไฟคุกรุ่นอยู่ ตอนนี้จือซีเสียใจมากถ้ารู้อย่างนี้ตอนแรกคงกัดยาพิษฆ่าตัวตายไปแล้ว นางไม่ควรจะหวังว่าจะโชคดี ตอนนี้พูดอะไรก็คงสายไปแล้วตกอยู่ในกำมือของทั้งสามคนนี้คงทำให้นางทรมานซะยิ่งกว่าตาย เดิมทีนางเองก็เป็นคนของเมืองเฮยนางเข้าใจวิธีการของคนชั่วอย่างเมืองเฮยดีไม่รู้ว่าทำไมในหัวของนางถึงได้มีเงาของจางเฉินปรากฏขึ้นมาในใจก็ถอนหายใจไม่รู้ว่าจะคิดถึงเขาทำไมต่อให้เขามาก็ไม่มีทางจะเป็นคู่ต่อสู้ของทั้งสามคนนี้ได้ และในตอนที่จื่อซีคิดอย่างนั้นอย่างนี้อยู่หูก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมา ตุบ หัวกังลอยออกไปร่างของเขาลอยไปปะทะกับผนังหิน ดวงตาเบิกกว้างร่างกายแข็งค้างเขาได้ตายไปซะแล้วก้อนหินขนาดประมาณหัวแม่มือพุ่งทะลุอกของหัวกัง แรงโจมตีที่แข็งแกร่งนั้น ทำให้หน้าอกของเขามีบาดแผลใหญ่ประมาณชามใบหนึ่งและมีเลือดไหลออกมาจือซีที่เดิมทีสิ้นหวังไปแล้วก็กลับมามีความหวังอีกครั้งและมองไปที่ปากถ้ำ ตึก ตึก มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น จางลั่วเฉินสวมชุดคลุมสีขาวหน้าตาหล่อเหลารูปร่างกำยำดูยังอายุน้อยอยู่มากร่างของเขาแฝงไปด้วยรัศมีความสูงศักดิ์ของเชื้อพระวงศ์ จางลั่วเฉินเดินเข้าไปในถ้ำแล้วมองไปที่จือซีที่ถูกผนึกชีพจรไว้พลางเดินเข้าไปหา เจ้าหนุ่ม เจ้าเป็นนักเรียนของสำนักต่อสู้มังอู่เหรอ เฉินหลี่เต้ากล่าวมาเสียงเย็น จางลั่วเฉินไม่สนใจเขาเลยสักนิดสีหน้าของเฉินหลี่เต้ามีโทสะขึ้นมาแล้วโจมตีไปที่จางลั่วเฉิน เฉินหลี่เต้าไม่กล้าดูถูกคู่ต่อสู้เพราะเมื่อกี้หัวกังถูกหินก้อนเดียวของอีกฝ่ายฆ่าเอา ความสามารถของอีกฝ่ายจะต้องไม่ได้อ่อนแอเป็นแน่เขาก็ต้นลมปราณทั่วร่างแล้วตบฝ่ามือออกมาอย่างรุนแรงสายฟ้าหลายสายพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขา ทำให้เกิดเสียงดังสนั่น จางลั่วเฉินหยุดฝีเท้าเล็กน้อยแล้วตบฝ่ามือกลับไปหนึ่งฝ่ามือราวกับกำลังตบมดตบแมลงอย่างนั้นเขาทำให้เฉินหลี่เต้าลอยออกไปไกลถึงสิบเมตร ตุบ เฉินหลี่เต้าลอยไปกระแทกกับผนังหินปากก็กระอักเลือดออกมาแล้วร่างของเขาก็เหมือนกับกลายเป็นกระดาษหลิวลงมาที่พื้น บนผนังมีหลุมหนึ่งประทับเอาไว้ เฉินหลี่เต้านอนอยู่ที่พื้นลุกไม่ขึ้นกระดูกทั้งร่างของเขาเหมือนว่าจะถูกฝ่ามือเมื่อกี้ตบจนแตกละเอียดหากไม่ใช่ว่าเป็นเพราะเขาเป็นจอมยุทธ์ขั้นปฐพีที่มีพลังชีวิตแข็งแกร่งเกรงว่าเขาคงตายไปแล้ว ถูอินจ้องมาที่ชายหนุ่มชุดขาวเบื้องหน้าอย่างตกตะลึงแล้วถอยหลังไปไม่หยุดเขาอยู่ในวงเวียนการต่อสู้มาแล้วกว่าสิบปีและยังนับว่าเป็นคนที่โหดเหี้ยมคนหนึ่งได้เจอผู้แข็งแกร่งมาก็มากแต่ว่ากลับยังไม่เคยเจอคนที่อายุน้อยขนาดนี้แต่กลับมีวิชาการต่อสู้ที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้มาก่อนเลย ว่าได้มีเพียงแค่ถูหวินเท่านั้นที่ตกตะลึงแม้แต่จือซีเองก็ตกใจมาก นางคิดไม่ถึงเลยว่าความสามารถของจางลั่วเฉินจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แล้วแค่ตบฝ่ามือธรรมดาออกไปก็สามารถทำให้จอมยุทธ์ขั้นปฐพีลอยออกไปได้ ถูหวินเองก็เคยเจอจอมยุทธ์ที่แข็งแกร่งมามากมายแม้ในใจจะตะลึงแต่ก็ไม่ได้ตกใจ เขาก็บี้เลี้ยงมัจฉาในมือของจือซีมาแล้วชี้ไปที่คอของจือซีพลางจ้องไปที่จางลั่วเฉินอย่างเยือกเย็นแล้วกล่าวว่า หากว่าเจ้าอยากจะช่วยนางทางที่ดีก็ฟังข้าซะแล้วถอยไปที่ผนังหินซะดีๆ จางลั่วเฉินยืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับแล้วกล่าวว่าเจ้าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะมาสร้างเงื่อนไขกับข้าตอนนี้ปล่อยนางไปซะแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าแต่ว่าเจ้าจำเป็นต้องกลับเข้าไปในคุกนรกลาวาอีกครั้งแล้วเป็นนักโทษคุมขังต่อไปเพื่อชดใช้ความผิดที่เจ้าเคยทำมา <laughs> เจ้าล้อข้าเล่นหรือยังไงข้าหนีออกมาอย่างยากลำบากจะยอมเข้าไปง่ายๆได้ยังไงกัน ถูหวินหัวเราะแล้วกล่าวออกมา จางลั่วเฉินส่ายหัวเบาๆแล้วกล่าวว่า หมายความว่าเจ้าจะปล่อยโอกาสรอดชีวิตเดียวนี้ไป แววตาของทูวินเย็นชาแล้วเอากระบี่เลี้ยวมัจฉาเข้าไปใกล้คอของจือซีอีกเขากัดฟันพลางพูดออกมาว่า หากว่าเจ้าไม่ปล่อยข้าจากไปเชื่อไหมว่าข้าจะฆ่านางตอนนี้เลย ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าจากไปและก็ไม่เชื่อด้วยว่าเจ้าจะสามารถฆ่านางได้จางลั่วเฉินเดินเข้าไปหาถูหวินอย่างไม่ลังเลระยะห่างใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆถูหวินมองไปที่จางลั่วเฉินที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆเขาก็ร้อนรนแล้วกะว่าจะฟันไปที่คอของจือซีแล้วค่อยมาสู้กับจางลั่วเฉิน อีกฝ่ายเป็นแค่ชายหนุ่มอายุประมาณสิบกว่าปีคนหนึ่งถึงจะแข็งแกร่งแต่ว่าจะสามารถแข็งแกร่งได้ถึงขั้นไหนกันเขาเป็นถึงยอดฝีมือขั้นปัตตภีต่อให้ไม่สามารถเป็นคู่มือของฝ่ายได้แต่อย่างน้อยก็มีโอกาสหลบหนีได้ แต่ว่าตอนที่ถูหวินตัดสินใจจะฆ่าจือซีนั้นกลับพบความจริงที่น่ากลัวบางอย่างเขาไม่สามารถขยับตัวได้ราวกับถูกแช่แข็งทำไมทำไมจึงเป็นอย่างนี้ ถูหวินเปิดปากอย่างยากลำบากแล้วส่งเสียงตะกุกตะกักออกมา จางลั่วเฉินใช้พลังของเขตแดนเวลาและมิติอย่างหนึ่งนั่นก็คือเวลาเยือกแข็ง ในเขตแดนเวลาและมิติจางลั่วเฉินสามารถทำให้อากาศแข็งตัวได้เหมือนกับที่แช่น้ำแข็งแล้วทำให้อากาศภายในเขตแดนถูกแช่แข็งแน่นอนว่าหากการฝึกฝนของอีกฝ่ายแข็งแกร่งพอก็จะสามารถทำลายเขตแดนเวลาและมิติแล้วหนีออกมาจากการแช่แข็งเวลาได้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าทูวินไม่ได้มีพละกำลังที่แข็งแกร่งอย่างนั้นดังนั้นเขาจึงไม่ได้มีกำลังต้านทานจางลั่วเฉินได้เลยภายใต้เขตแดนของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินเดินเข้าไปด้านหน้าของถูหวินเขามองหน้าที่ตกตะลึงของถูหวินแล้วกล่าวว่า ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วเป็นเจ้าเองที่ไม่เห็นข้า มือของจางลั่วเฉินวางลงไปบนอกของถูหวินลมปราณที่เยือกเย็นพุ่งออกไปจากฝ่ามือของเขาและไปห่อหุ้มหัวใจของถูหวินเอาไว้ ลมปราณที่เยือกเย็นของจางลั่วเฉินแช่แข็งหัวใจของถูหวินไว้ทำให้หัวใจของเขากลายเป็นก้อนน้ำแข็งสีแดง ร่างของถูหวินกระตุกขึ้นมากล้ามเนื้อทั้งร่างของเขาก็หดเกร็งจากนั้นก็หยุดหายใจทันทีร่างของเขาแข็งเหมือนกับน้ำแข็งเขาฆ่าคนแบบดูมีอารยธรรมมากไม่เห็นเลือดแม้แต่หยดเดียว จางลั่วเฉินเอากระบี่เลี้ยวมัดฉาในมือของถูหวินออกมาแล้วใช้นิ้วจี้ไปที่กลางหน้าผากของจือซี ลมปราณที่แข็งแกร่งสายหนึ่งพุ่งเข้าไปที่ทะเลสาบปราณของจือซีลมปราณนั้นโคจรไปตามชีพจรของจือซีครั้งหนึ่งชีพจรที่เดิมถูกผนึกอยู่ก็กลายเป็นปกติทันที ร่างของจือซีอ่อนยวบและล้มลงมาที่อ้อมอกของจางลั่วเฉินแล้วกล่าวด้วยเสียงลอยแรงว่า ขอบคุณ พอกล่าวจบจือซีก็หมดสติไป ตอนที่นางได้สติมาอีกครั้งก็ยังคงอยู่ในถ้ำนอนอยู่บนเตียงหิน บาดแผลบนร่างของนางถูกฟื้นฟูมาระดับหนึ่งแล้ว ศพทั้งหกถูกจัดการไปแล้วเหลือไว้เพียงแค่เฉินหลี่เต้าที่บาดเจ็บหนักและยังคงนอนตัวอ่อนอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเขายังไม่ได้สติเหมือนกับคนที่ตายไปแล้วอย่างนั้น จางลั่วเฉินนั่งขัดสมาธิที่พื้นราวกับกำลังฝึกฝน ตอนที่นางได้สติจางลั่วเฉินก็ลืมตาทั้งสองข้างขึ้นแล้วเดินมาหานาง บาดแผลดีขึ้นแล้วเหรอ บนร่างของจือซีมีเสื้อผ้าใหม่ใบหน้าที่เคยเย็นชาของนางก็มีรอยแดงขึ้นพลางก้มหัวแล้วกล่าวว่า เจ้าเปลี่ยนชุดให้ข้าเหรอจางลั่วเฉินได้รู้สึกว่ามีอะไรไม่ถูกต้องตรงไหนกัน เขาพยักหน้าแล้วกล่าวว่าเป็นชุดของข้าเองถึงจะใหญ่ไปหน่อยแต่ก็ใส่ได้นะ จื่อซียืนขึ้นอย่างรีบร้อนดึงเข็มขัดจนแน่นพลางกัดริมฝีปากนางจ้องมาที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า หรือว่าเจ้าไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายนั้นไม่เหมือนกัน เกี่ยวด้วยเหรอ จางลั่วเฉินตกใจแล้วกล่าวว่า เมื่อก่อนก็เคยเห็นแล้วนี่ ข้าว่าเจ้าคงไม่ถือสาหรอก เจ้าไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่คิดเล็กคิดน้อย ตอนนั้นข้าก็เห็นว่าเจ้าบาดเจ็บหนัก ดังนั้นเลยรักษาแผลให้เจ้าก่อน พอรักษาเสร็จ เห็นว่าเสื้อผ้าเจ้าปกปิดร่างไม่ได้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนชุดใหม่ให้กับเจ้า เมื่อบาดแผลเจ้าสมานกันดีแล้ว หากว่าไม่มีเรื่องอื่นข้าจะไปจัดการเรื่องอื่นแล้วนะ พอกล่าวจบจางลั่วเฉินก็เดินออกไปนอกถ้ำทิ้งเอาไว้แค่จือซีที่ยืนตะลึงอยู่ที่เดิม ข้าไม่ถือสาเหรอ ราวกับจือซีได้ฟังอะไรที่ไม่เข้าท่าเอามากๆ นางถือกระบี่เลี้ยวมัจฉาที่อยู่บนเตียงแล้วไล่ตามจางลั่วเฉินไป ตอนที่นางเดินไปถึงข้างล่างของเฉินหลี่เต้าแววตาก็เยือกเย็น กระบี่เลี้ยวมัจฉาในมือนางก็ลอยออกไป สวบ กระบี่เป็นประกาย หัวและคอของเฉินหลี่เต้าก็แยกออกจากกัน เขาขาดใจตายทันที จือซีไล่ตามออกไปนอกถ้ำแล้วกลายเป็นลมสายหนึ่งไปขวางทางของจางลั่วเฉินเอาไว้ แล้วใช้กระบี่ชี้ไปที่จางลั่วเฉิน แล้วกล่าวออกมาอย่างเคร่งเครียดว่า จางลั่วเฉิน วันนี้เจ้าต้องพูดมาให้ชัดเจน ว่าอะไรคือการที่บอกว่าข้าไม่ถือสา แววตาของจางลั่วเฉินปรากฏแววสงสัยขึ้นมา เขาครุ่นคิดอยู่นานแล้วกล่าวว่า หรือว่าผู้หญิงล้วนเป็นพวกที่ไม่ฟังเหตุผลอย่างนี้กันหมด ข้าทำไปเพราะช่วยเจ้า ไม่ได้เพราะอยากจะดูร่างกายของเจ้าจริงๆ จือซี ข้าเห็นว่าเจ้าเป็นเพื่อนถึงได้ช่วยเจ้า ข้าสาบานก็ได้ว่าข้าไม่ได้มีเจตนาอะไรทั้งนั้น หากเป็นผู้ชายคนอื่น พูดคำพูดบัดซบแบบนี้ออกมา จือซีคงได้เอากระบี่แทงทะลุร่างของเขาไปแล้ว แต่ว่าในแววตาของจางลั่วเฉินกลับไม่ได้มีความหื่นลามกเลยสักนิด แต่เขากลับบอกนางตรงๆว่าตัวเองอยากจะช่วยนางจริงๆ ไม่ได้มีความคิดอย่างอื่นเลย และก็จบแล้วนะครับกับตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ พระเอกเรานี่เป็นสุภาพบุรุษสุดๆไปเลย เรื่องจริงมันจะเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย โดนแจ้งความจับแล้วมั้ง และจือซีก็น่าสงสารนะครับ ประเด็นคือนางจะถูกข่มขืนบ่อยมากเลยนะ สงสัยจะสวยและมีเสน่ห์มากเลย ลองจินตนาการดูเนาะแบบหน้าอกอวบอิ่มเอวบางเล็กอย่างเงี้ย เท่าที่เอ่ยมานี่แบบมีแต่คนคิดอยากจะแบบ เออนั่นแหละ นั่นแหละ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ